สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับนี่มาลองเล่นเกมใหม่ของคีกันเลยนะคะ อาจจะยังไม่เก่งนะ จะพยายามแปลภาษากันแล้วกันนะคะ Far Cry 4 Primal เลย รอมานานมาก คือได้ของขวัญปีใหม่มานะคะ จองสั่งมาล่วงหน้าเลย ได้เห็นคนเล่นเยอะมาก ได้อ่านคำวิจารณ์เกมนี้นะคะ ดีหรือไม่ดียังไงเรามาดูกันเลยนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เล่นเนาะก็มีเกี่ยวกับสัตว์มากมายในเกมนี้เลย ช่วงของเวลายุคหินก่อนนู้นนะคะ เราก็กลับไปเลยนะคะ นับเลขไปเลยนะ ตั้งแต่เดือนนี้ปีนี้พศนี้นะคะ จนถึง โอ้โห เป็นพัน โอเค 10,000 ปีที่แล้วนะคะ กลางยุโรปเลยนะคะ น่าสนใจ อุ๊ย ใครเอ่ย จุดไฟ สมัยก่อนใช้หินทุบกันนะคะ แล้วไฟก็กระจาย โอ้โห เหมือนใครคนนึงนะคะ คงจะเล่าเรื่องให้ฟังนะ พวกสายเลือดของเรา
Winja.
ชนเผ่าของเรา
Mase Hasar. Mase Janras. Palhu Mansepa.
นานมาแล้ว เผ่าเวนจาได้ออกเดินทางไปไกลโพ้น
Winja Washa. Tusama. Winja
คนหนึ่งในเผ่าเวนจาได้เจอแผ่นดินที่ชื่อว่าโอรส
Uruspaita. Tulifa Plaha. Winjai
ที่เต็มไปด้วยชีวิต
Ansha.
เป็นบ้านสำหรับเผ่าเวนจา
Mabaya.
แต่หลังจากนั้นก็ได้เกิดอันตรายขึ้น
Udam.
อูดัมพวกนักรบล่าเนื้อคนกิน
Grauhadana Yaudam.
อิซิล่า
Isi.
เทพเจ้าแห่งไฟ
Haskapuris.
มันนำความมืด
Winjana Iraguaspara.
มาสู่เผ่าเมนจา
Lu. Laukas Kwama.
และแล้วแสงสว่างก็ได้บังเกิดขึ้น
Mash
มันมืดอยู่เลยเนี่ย
Ashlanti. Winja Brashta.
พวกพี่น้องที่หายไปของเรา
Balshayua.
พวกเขามีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งกลับมา
Guasha. Urus Sansharsh.
ค้นหาแผ่นดินโอรส
Sansha.
ค้นหาพวกเรา โอเค ยังงงอยู่เลยนะฮะ คือเมืองโอรสเนี่ยถูกทำลายแล้วเราต้องไปช่วยใช่ไหม มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ อุ๊ย มานอนมองหน้ากัน อ๋อ เราต้องหลบพวกสัตว์พวกนี้ นี่คือมามุดนะคะ เรียกไม่ค่อยถูกมอมุด โอเค น่าสนใจอ่ะ ภาพสวย เริ่มสนุกแล้วสิ ต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค แยกย้ายกันทำงาน มาสิทักค่า เราชื่ออะไร เราชื่ออะไรนะ เทคแค่หรืออะไรนะ เรามาอยู่กลางฝูงมามูสเลย โอเค ต้องตามเข้าไปใช่ปะ รู้แล้ว โอ้โห เดี๋ยว ยังไม่ค่อยชิน ยังไม่ค่อยเก่งตามตูดคุณพี่แกไป ยังไง เดี๋ยว โอ้โห ตัวใหญ่แบบ ตัวเบ้อเร่อเลยอะ เต็มเลยอะ เราต้องหาหมามูตัวเล็กที่แตกฝูง
Amafwaidamas, Chadubi Dashimas,
แล้วเราจะกินมัน
Tu Hadamas.
โอเค กินทุกอย่างเลยใช่ไหม ยังไม่เห็นตัวเล็กเลยเนี่ย เห็นแต่ตัวใหญ่ มันไม่เล็กแล้วมั้ง
Hai.
ไป เราเดินทางกลางแสงแดด ไม่มีแม้แต่อาหาร
Shashwali
เราต้องฆ่ามามูสเพื่อเป็นอาหาร
Shadamas.
ไม่งั้นเราจะตาย
Hadamas, Shuta
นั่นสิ
Narimas.
จะกินเองหรือโดนกินใช่ไหม
Aivamaf,
โอเค เราเจอแล้ว แค่
No Ashwantar.
โอเค เราเห็นมามูสตัวเล็กแล้ว เตรียมตัว โอ้ย เรายังไม่พร้อม เดี๋ยว โอ้โห เป็นการเปิดเกมได้ดีมากของคีเลยนะคะ คือแบบจบ โอเค เริ่มต้นใหม่ ใจเย็น ยังไม่เก่งนะคะ เรื่องอะไรพวกนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวตั้งใจเล่นนิดนึง โอเค ก้มลง เพราะเดี๋ยวมันจะเห็นเรานะ ถ้ายืนอะ อุ้ย เฮ้ย ยา โห ดูดิ เต็มเลย
Amafwaidamas, Chadubi Dashimas, Tu Hadamas.
จะไปหาตัวเล็กที่ไหนเนี่ย
Hai.
เมื่อกี้ตายเลยอะ โอ้โห เปิดเกมมา เดี๋ยว คือภาพจอมันสั่นมากเลยนะคะ
Sanhatra, Halu Shashwali
เรามากลางแสงแดดนะไม่มีอะไรกิน
Shadamas. Mamafuanmas Hahadamas,
ต้องหาอะไรกิน ยั้งชีพนะ
Shuta
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
Narimas.
ไม่งั้นเล่นเกมนี้ไม่ได้ โอเค เราต้องเตรียมพร้อม
Aibamaf, Ucham Shahtaka, No Mashwantar,
โอเค เราต้องจุดไฟให้มันตกใจอะ โอ้โห มันก็วิ่งหนีอะสิ คือถ้าจุดไฟแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โดนไฟไหม้เลย ตกใจหมดเลย ดูดิ มันวิ่งไปนู่นแล้วอะ เดี๋ยวเรากินไอ้นี่แป๊บ ไม่มีแรงเมื่อกี้โดนไฟไหม้ วิ่งสิ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ อุ้ย เราต้องทำไงเนี่ย โอ้โห โอ้ย ยา โอ้โห ไม่น่าเข้าไปใกล้มันเลย นี่จะตายรอบที่สอง เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น เราไม่อยากทำอ่ะ ขอโทษนะมะมู เราต้องทำนะ รู้อยู่นะฮะ มนุษย์กินสัตว์เป็นอาหารอยู่แล้ว ขอโทษนะ ขอโทษนะจ๊ะ ต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ชะ โอ๊ะ โชะ ทำอะไรเนี่ย โอเค เสียบ เสียบ เดี๋ยว ต้องทำอะไรเนี่ย ทำไมมันไม่ล้มอ่ะ จัดการ ท้าฆ่า ฆ่ามัน จะโดนมันฆ่าหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นต้องทำอะไร เดี๋ยว นี่ไง โอเค ต้องทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เราต้องกด อ๋อ ต้องทำอย่างนี้ นี่ ใช้เสียบ เนี่ย โอเค ล้มแล้ว เนี่ย โอเค อุ้ย ดู ตายแล้วอ่ะ ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ ทำดีมาก น้อง
Suan Brastar. Suan.
ดีที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้ไม่รู้นะว่าจะกดทำอะไรอ่ะ ขอให้ไปสู่สุคตินะ
Ushlaudraquash.
โอเค เราต้องล่าเนื้อสัตว์ โอ้โห เนื้อเยอะมาก เคยเห็น อุ๊ย เสือ เดี๋ยว มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย มาแย่งกันเฉยเลย อุ๊ย ใจเย็น นี่ เสียบหู นี่ อุ๊ย โอ้โหย ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวใจเย็น ดูดิมันกัดคนของเรา นี่ เยี่ยมมาก โอ้ย ไม่ตายด้วย เออ อะไรเนี่ย ดูดิ ถ้าแค่ คือเราต้องกระโดดไปนู่นเลยนะ ใช่ไหม ใช่ โอ้ย มันน่ากลัวดูฟันยาวด้วย กระโดด โอ้โห ได้ที่ ตุบ ตับ ตุบ แล้วก็ตับ โอ้ย โอ้โห สั่นเลยอ่ะ โอ้ย ล่วงดิ โอ้ หน้ามืดครับ จะไหลไปอีกนานไหมน่ะ โอ้โห โดนเต็มเต็ม Far Cry Primal นี่ค่ะ โอ้โห ฟื้นแล้วใช่ไหม โอ้โห อุ้ย เพื่อนของเราตายนะคะ โอ้ กว่าจะลุกได้นี่ ไม่มีแรงเลย เดี๋ยวภาพมันมัว เพราะหน้ามืด โอ้ย อย่าหยุดแท็กเกอร์
Shanchita Taka.
ให้อะไรอ่ะ ของที่ระลึก ตามหาแผ่นดินโอโรสให้เจอ
Swaida.
ตามหาพี่น้องที่สูญหายของเรา
Apashkandivinja.
โอเค
Rashta.
ก่อนไปเขาก็สั่งเสียนะ โอเค น่าสงสารน่ะ ไปสู่สุคตินะ
Ushlaudragwash.
โอเค ให้ที่ระลึกมานะคะ เป็นอะไรเอ่ย โหย ไปแล้ว เราต้องขุดหลุมฝังศพเหมือนสมัยก่อนนะคะ ที่เอาหินมากองเนาะ
Ulshati.
ดีนะที่ไม่ตายแล้ว
Tiga Satir.
โอโรสอยู่ไม่ไกล
Dachisla
แต่เสือยังอยู่แถวนี้ เราต้องหาอาวุธ โอเคนะ ก็ต้องมาหาของนะคะ
Guisha Dawson.
เดี๋ยวนี้เลยนะ หาอะไรเนี่ย คือต้องหาต้นไม้แล้วก็ อะไรนะ พวกเป็นมีหญ้านะ เราก็ต้องหาก้อนหินใช่ไหม
Salkama.
นี่ ได้แล้วหนึ่ง อ๋อ นี่หินอยู่นี่ โอเค อันนี้ อันที่สอง แล้วเราต้องใช้อะไรอะ กิ่งไม้ อ๋อ เราต้องหากิ่งไม้ด้วยนะ โหย ใจเย็น คือแล้วเราต้องหาอาหารประทังชีวิตเราด้วยอะ ตอนนี้อย่างแรกเลยคือเราต้องทำธนูนะคะ หากิ่งไม้เนี่ยเจอแล้วกิ่งไม้โอเค ได้อันหนึ่งแล้ว 3 อันแล้วใช่ปะ ได้3อันแล้ว เราต้องหาอีก2อันนะ ครบ5ใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็กดมาที่นี่เลย ได้ธนูมานะคะ โอเค อย่างอื่นไม่ได้นะ เราได้อะไรบ้าง โอเค ได้กิ่งไม้แล้วก็ได้หินมา โอเคเนาะ มีอะไรบ้าง ก็คือเราสามารถล่าสัตว์ได้นะ เมื่อกี้ ตอนนี้แผนที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ โอเค ทำธนูเลยแล้วกัน จะได้ล่าสัตว์นะ ไม่งั้นไม่มีอะไรกินก็ตายนะคะ มันน่าตื่นเต้นนะ พูดถึงแล้วอะนะ ในเกมนี้ คือเดี๋ยวก่อน ได้แล้วใช่ไหม เราต้องทำอะไรเนี่ย
Apwaya.
เรา อันนี้เราสามารถที่จะฆ่าสัตว์ได้นะคะ แล้วก็กดตามรอยสัตว์ไป แล้วก็อย่าให้สัตว์ตื่นนะคะ ถ้าเข้าไปใกล้มันเนี่ยมันจะตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปเนาะ อันนี้เราสามารถกดรอยได้นะ ตามรอยเลือดไป ถ้าเราฆ่ามันแล้วเนาะ โอเค คืออันนี้เราต้องหาอะไรอะ ที่นี่มีอะไร มีอะไรนะ มีกวาง มีอะไรพวกนี้ ยังไม่เห็นกวางเลยเนี่ย คือเดี๋ยว พื้นที่มันกว้างมากเลยอะ ติด โอเค โอ้โห เก็บให้หมดอะไรที่ขวางหน้านะ ตอนนี้เผื่อใช้อย่างอื่นได้อะไรเงี้ย ในเกมนะ มันก็ต้องเอาให้หมดเหมือนกับเราอยู่ แบบกลางป่ากลาง อะไรอย่างเงี้ยต้องอยู่อะนะ ให้ได้นะคะ เพื่อที่จะมีชีวิตรอดนั่นเอง แล้วก็ช่วยเหลือคนของพวกเราเนาะ เกมนี้มันน่าสนใจอยู่นะคะ ที่มันโชว์ให้ดูนะคะว่า เราอยู่ที่ไหนแล้วต้องการอะไรแล้วทำอะไรนะคะ เดี๋ยวยังไม่เห็นกวางเลยเนี่ยสักตัวเนี่ย อยู่ไหนหมด เดี๋ยว โอเคมาดูวิธีไอ้นี่นะ ลูกธนู เดี๋ยว กวางจ้าอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวจะไปไหนล่ะใจเย็น โอ้โห เข้าไปใกล้เดี๋ยวมันก็ตกใจมันก็หนีป่ะ นี่เดี๋ยว ไปดูแล้วกันเก็บหินหมด คือที่คียังไม่เอาเพราะว่าเราสามารถตามรอยเลือดไปได้นะคะ นี่พอเรายิงแล้วเขาก็จะตายนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคีขอจบแค่นี้ก่อน เจอกันแพทหน้า สวัสดีค่ะ